กิจกรรมภาพเครื่องจักรนิรันดร์หกวันแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ติดด่านไหนกันอยู่นะครับผมก็มาเฉลยหมดเลยในคลิปนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำเฉลยกันเนาะทำโพยตัวของกิจกรรมภาพเครื่องจักรนิรันดร์กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้ แถมเติมผ่าน ยู ไอ ดี เท่านั้น ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิป อย่าลืมไปเติมกันนะครับ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ กับกิจกรรมภาพเครื่องจักรนิรันดร์ตัวนี้เนาะตอนนี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูการท้าทายทั้ง หก วันที่ผ่านมากันก่อนครับผม เรามาดูเฉลยกันนะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ หก ครับ วันที่หนึ่งนะครับผมเราจะเรียงแบบนี้นะอ่ะเขาเข้าไปท้าทายครับ เริ่มจากการใส่เฟืองขนาดใหญ่ไปที่หมายเลขสี่นะครับผม เฟืองขนาดกลางไปหมายเลขหนึ่งแล้วก็เฟืองขนาดเล็กไปหมายเลขสอง อันด้านบนก็จะทำการขยับนะครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็จะใส่เฟืองขนาดกลางลงไปที่หมายเลขหกครับผม วันแรกนี่สบายๆครับผม ถัดมาครับกับเฟืองใน ถัดมาครับกับด่านที่สองครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ความยากขึ้นของด่านที่สองเป็นต้นไปเนี่ยคือเฟืองมันจะเริ่มมีสองระดับนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตจากตรงกลางของมันนะ จะมีเสาอยู่ใช่ปะ มันมีเสาที่ขึ้นกับลงอยู่นะครับ ในตอนเริ่มนะครับ ให้ใส่อันเล็กลงไปที่หมายเลขสองครับ จากนั้นนะ เราก็จะไปหมายเลขสามใส่อันกลางลงไปครับ เฟืองทางซ้ายก็จะติดนะถัดมาครับเราจะไปที่หมายเลขหกครับผม เราจะใส่เฟืองขนาดใหญ่ไป จากนั้นนะครับเราจะไปที่หมายเลขเจ็ดนะครับ ใส่เฟืองขนาดกลางลงไป แต่เราจะมากดสลับขึ้นไปชั้นบนตรงนี้ครับผม มันก็จะทำให้ตัวของเฟืองทั้งสองอันขยับนะ เรียบร้อยครับสำหรับด่านที่สอง ถัดมาครับกับด่านที่สามครับ กดเริ่มท้าทายไปได้เลย ในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มที่เฟืองหมายเลขสามนะครับ ใส่อันเล็กลงไปจากนั้นไปหมายเลขห้าครับ ใส่เฟืองขนาดใหญ่ลงไป และหลังจากนั้นเราจะไปที่หมายเลขเจ็ดกันครับ ใส่เฟืองที่มันมีสองชั้นแบบนี้ลงไปครับ ตามด้วยหมายเลขหกครับผม ใส่เฟืองขนาดกลางลงไป และหมายเลขสี่สุดท้ายครับ ใส่เฟืองขนาดกลางลงไป แล้วก็ทำการสลับเขาขึ้นมาชั้นบนครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับถัดมาครับสำหรับด่านที่สี่นะครับผมมาเริ่มท้าทายกันเลย ในด่านที่สี่นะครับ ตอนเริ่มต้นนะ เราจะเริ่มที่การใส่เฟืองขนาดกลางลงไปที่หมายเลขหนึ่งครับ หลังจากนั้นเราจะมาที่ตำแหน่งที่สองครับใส่เฟืองขนาดกลางไปอีกหนึ่งอันแล้วก็ทำการยกระดับขึ้นมาครับ จากนั้นเราจะไปเฟืองหมายเลขสี่ครับใส่เฟืองขนาดใหญ่ที่เป็นสีดำๆตัวนี้ลงไปนะแล้วก็ทำการหมุนพลิกเขาครับผมนี่ และสุดท้ายครับเราจะไปที่เฟืองหมายเลขสามใส่เฟืองขนาดใหญ่ลงไปก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ต่อเนื่องกันที่ด่านที่ห้านะครับผมด่านที่ห้าหน้าตาเป็นแบบนี้มาเริ่มท้าทายกันด่านที่ห้านะครับเราจะเริ่มจากการใส่เฟืองขนาดกลางลงไปในหมายเลขหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับเรามาต่อที่ตำแหน่งที่สองใส่เฟืองขนาดใหญ่สองระดับนะอันสุดท้ายเลยตัวนี้ลงไปครับ และหลังจากนั้นกระโดดไปที่หมายเลขสี่ครับทำการใส่เฟืองขนาดใหญ่ลงไปและสุดท้ายก็คือหมายเลขห้าใส่เฟืองสีดำลงไปนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ และก็มาถึงด่านสุดท้ายนะครับผมมันจะออกมาเป็นรูปตัว Z แบบนี้นะครับมามาเริ่มท้าทายกันเลยครับในตอนเริ่มต้นนะครับเราจะเริ่มจากหมายเลขสามก่อนนะครับหมายเลขสามเราจะใส่เฟืองขนาดเล็กสีดำตัวนี้ลงไปครับ จากนั้นเราจะกระโดดไปที่หมายเลขห้านะครับผมใส่อันขนาดกลางลงไป และก็มาถึงหมายเลขหกต่อเนื่องครับใส่เฟืองขนาดใหญ่ลงไปครับ ทำการหมุนพลิกไปหนึ่งครั้งนะครับผมนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะให้มันหมุนพลิกมาเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนั้นนะครับเราจะไปที่ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับใส่เฟืองขนาดใหญ่ลงไปและสุดท้ายครับตำแหน่งที่สี่ก็ใส่เฟืองขนาดกลางลงไปก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ นี่ นี่คือเฉลยของทั้งหกด่านนะครับใครที่ติดตรงไหนนะก็มาดูเฉลยกันได้เลยนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำเสร็จสิ้นทั้งหกด่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมากดรับเพชรทั้งหมดในตัวของหน้านี้ได้นะก็จะรวมๆแล้วอยู่ที่สามร้อยหกสิบ Primogems นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยกลับไปที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ตัวของภาพเครื่องจักรนิรันดร์ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นหัวข้อที่โผล่ขึ้นมาเพิ่มในวันนี้นะเราสามารถกดไปยัง quest ตัวนี้เราจะได้ตัวของเพชรเพิ่มขึ้นมาครับกดไปยัง quest แบบนี้ กดนำทางไปคุยกับคุณเฟลิกซ์ครับเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นภาพเครื่องจักรนิรันดร์นะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำแก้ไขปริศนาเครื่องจักรครบแล้วเราก็สามารถเอามาประกอบต่อกันได้ครับจากนั้นนะครับเราก็จะกลับมาคุยกับตัวของแท่นเครื่องจักรนิรันดร์อีกหนึ่งรอบนะเราได้ภาพมาทั้งหมดหกภาพแบบนี้นะครับเราจะทำการเอาทั้งหกภาพเนี่ยมาประกอบกันนะแล้วแต่ละภาพเนี่ยเราจะสามารถหมุนไปหมุนมาได้ด้วยครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเฉลยนะครับผมเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะมาเริ่มจากตำแหน่งที่หนึ่งนะครับผมใส่ตัวของอันแรกลงไปเลยครับทำการหมุนหนึ่งทีครับผมก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะเราก็มาต่อกันที่อันที่สองครับผม นี่แล้วก็ทำการหมุนอีกหนึ่งที่ เราจะได้เป็นเหมือนเป็นวงกลมๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราจะมาต่อกันที่ตำแหน่งที่สาม จะอยู่ทางด้านล่างตัวนี้นะ อ่ะ เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้ครับ ตัวของเมฆก็จะต่อกันครับ ทีนี้ท้องฟ้าเสร็จแล้วต่อไปเรามาภาคพื้นกันบ้างครับ ตำแหน่งที่สี่นะครับ เราจะใส่ตัวของภาพสุดท้ายที่เป็นดอกไม้สามดอกแบบนี้นะครับผม กดคลิกลงไปแล้วก็ทำการหมุนสองที่ให้ดอกไม้มาต่อกันแบบนี้ครับ ตำแหน่งที่ห้านะครับ กดชิ้นที่มันเป็นดอกไม้หนึ่งอันใส่ลงไป หมุนครับผม ให้ดอกไม้ให้พื้นมันต่อกันแล้วให้ดอกไม้อยู่ตรงข้างบนนะครับ และสุดท้ายครับผมก็ใส่ไปในตำแหน่งสุดท้าย ทำการหมุนเราก็จะได้ภาพตัวของภาพเครื่องจักรนิรันดร์ที่สมบูรณ์แบบครับผม แล้วเราก็สามารถกดออกได้เลยครับผม นั่นก็เป็นทั้งหมดแล้วเนาะ เราก็มาคุยกับคุณฟิลิกอีกหนึ่งครั้งครับ เขาก็ดูภูมิใจกับตัวของเครื่องจักรของเขามากๆเลยนะครับ แล้วในตอนจบเนี่ยเราก็จะได้เพชรมาอีก แล้วก็ได้ตัวของเฟอร์นิเจอร์ภาพเครื่องจักรนิรันดร์ตัวนี้มาด้วยครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้แล้วนะครับ เพชรโดยรวมเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ Primogem ด้วยกันนะครับ แล้วเราก็สามารถเอาภาพเครื่องจักรนิรันดร์เนี่ยมาใส่ไว้ในบ้านเราแบบนี้ได้นะครับผมก็เป็นเหมือนฟันเฟืองหมุนหมุนหมุนอยู่ด้วย แล้วก็มีตัวของดอกไม้ที่หมุนได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะสำหรับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้ครับ เป็นตัวของกรอบรูปนะครับผม และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบ Subscriber จากทาง YouTube นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันนะทุกคน
Next time, let's go fish blasting together.